สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูคูโบต้า L4708sp นะครับ เข้าใหม่ครับคันนี้เป็นรถปี58นะครับ รถเดิมๆครับ สีเดิมๆยางดี4เส้นครับ อันนี้เป็นรถปี58นะครับคันนี้ ชั่วโมง 1,140 ชั่วโมงนะครับ สีเดิมๆครับ ยางดี4เส้น ผานตรงรุ่นครับ 246F เครื่องเกียร์ดีครับ ไม่ไอไม่ดัน คันนี้ เครื่องเดิมๆแล้วคันนี้คัดแกะแล้วนะครับ ยางดี4เส้น ราคา 355,000 บาทนะครับคันนี้
ลองได้
ต่อรองได้นะครับ
มีหลายเครื่องเกิน
เครื่องเดิมครับไม่เคยน็อตไม่เคยแกะสักตัวหนึ่งเลยครับ
โหล
น้ำไม่ดันเครื่องไม่อาย นี่นะครับ สวยๆเลยครับรถคันนี้ ใครสนใจดูรถได้ที่บ้านตะแหลวอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เบอร์โทรติดต่อ 0927688857 นะครับ
กำลัง
ราคา 355,000 บาท รถปี58นะครับ เครื่องเกียร์ดีไม่ไอไม่ดันนะครับ ระบบไฮดรอลิก ขึ้นไวลงไวครับ หางไม่กระตุกนะครับคันนี้ หางไม่ไหลหางไม่กระตุกครับ ท้ายไม่หอนนะครับคันนี้ท้ายเงียบๆเลย ใครสนใจดูรถได้ที่บ้านตะแหลวอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เบอร์โทรติดต่อ 0927688857 นะ ไฟหน้าออกนะครับ ไฟเลี้ยวก็ออกครับ ไฟท้ายก็ออกเหมือนกันนะครับ ราคา 355,000 บาทนะครับ รถปี58ใครสนใจ ดูรถได้ที่บ้านตะแหลวอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ